สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะแนะนำโปรแกรมที่ใช้ในการบันทึกหน้าจอ ของคอมพิวเตอร์นะครับ เมื่อเรากำลังใช้งาน หรือว่าเราจะนำเสนองานสักชิ้นหนึ่งจะเป็นไฟล์เป็น PowerPoint หรือว่าคลิปวิดีโอต่างๆ เราสามารถใช้ ตัวเว็บแอปพลิเคชันนะครับที่ชื่อว่า Loom นะครับเข้ามาช่วยในการบันทึกหน้าจอได้ โดยอย่างเช่นคลิปนี้นะครับ ผมก็ใช้โปรแกรม Loom เนี่ยแหละครับในการ บันทึกคลิปนะครับ เพื่อจะทำเป็นสื่อการสอนได้นะครับ เริ่มต้นเราก็เข้าไปที่ เว็บไซต์นะครับ ชื่อว่า loom.com นะครับ loom.com ซึ่งในเคสนี้นะครับ ผมก็เข้ามาที่ loom.com แล้วก็ล็อกอินด้วย Account ของ Google นะครับ ตัว Loom เนี่ยมันจะเมื่อเราทำการบันทึกคลิปวิดีโอแล้วนะครับ เป็นการบันทึกการใช้งานหน้าจอทั้งหมดที่มีสังเกตว่าผมเปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่ มันก็จะบันทึกทุกอย่างที่มันเด้งขึ้นมาตอนนี้เลยนะครับ เมื่อเราดำเนินทำการบันทึกข้อมูลในคลิปไปแล้วนะครับ มันก็จะ ทำการแปลงไฟล์ที่เราบันทึกเนี่ยเป็นไฟล์ MP4 นะครับ MP4 นั่นแหละนะครับ แล้วก็ไปเก็บไว้ที่ ตัว Drive ของ Google ของเรานะครับ มันก็จะสะดวกดีนะครับ ถ้าเราอยากจะดาวน์โหลดไว้ที่เครื่องก็มีเมนูให้ดาวน์โหลดมา เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับ หรือถ้าเราอยากจะแชร์ให้เพื่อนแล้วก็ Copy Link แชร์ได้เลยทันทีนะครับ ไม่ต้องดาวน์โหลดไว้ที่เครื่องให้หนักเครื่อง โอเคนะครับ เราสามารถที่จะไปอัดคลิปวิดีโอจากที่ไหนก็ได้ที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้นะครับก็เมื่อเข้ามาที่ loom.com นะครับ แล้วก็ ล็อกอิน ถ้าใครยังไม่เคยสมัครก็อาจจะต้อง sign in นะครับ สมัครสมาชิกล็อกอินด้วย Gmail นะครับ ง่ายสุดนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมี ตัวเมนูนะครับ ก็จะเหมือนกับ Google Drive ถ้าใครเคยใช้นะครับ เราสามารถสร้างเป็นโฟลเดอร์เพื่อเก็บงาน อย่างเช่นตอนนี้ผมก็เก็บงานสื่อการสอนของผมอยู่ว่า ผมใช้ตัว Live Worksheet อยู่นะนี่ผมก็ใช้ AppSheet นะ อันนี้ก็จะเป็น ท้ายของ Google App อะไรนะครับ อันนี้ก็คือที่ทำงานประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่จัดใส่โฟลเดอร์ หรือว่าเรายังไม่รู้ว่าจะเอาใส่โฟลเดอร์ไหน มันก็จะเหมือนกับ Google Drive ครับ มันก็จะเรียงอยู่ข้างนอก นะครับ อันนี้คืองานที่ผมทำไว้ ทีนี้เวลาเราจะใช้งานนะครับ จะใช้งานก็ง่ายๆครับ คลิกที่เมนูนี้ครับ ตัว Record วิดีโอตรงนี้นะครับ ซึ่ง จริงๆแล้ว Loom นี่มันมีให้ดาวน์โหลดไปติดตั้งที่เครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ เหมือนตอนนี้ผมก็ใช้ตัวซอฟต์แวร์ที่ดาวน์โหลดมาติดตั้งที่เครื่องนะครับ มันต่างกันตรงไหนเหมือนกันครับ ทำเสร็จแล้วมันก็อัพไปที่เว็บไซต์เหมือนกัน นะครับแต่ว่า เพื่อความสะดวกนะครับ ก็ ผมเลยใช้ตัวที่มันดาวน์โหลดมาติดตั้งที่เครื่อง เผื่อว่าอาจจะไม่มีเน็ตอย่างนี้นะครับ พอไม่มีเน็ตปุ๊บเราสามารถที่จะตั้งสั่งให้มันไปบันทึกลงในเครื่องเราก็ได้ โอเคนะครับ วันนี้ผมเคสนี้ผมสาธิตที่การบันทึกผ่านเว็บไซต์ก่อนนะครับ ก็คลิกที่ตรงนี้ครับเมนู นี่เลยนะครับ ตัว Record Video นะครับ คลิกที่ปุ่มนี้เมื่อเราต้องการจะเริ่ม บันทึกคลิปของเรา อันดับแรกก่อนที่จะบันทึกคลิป เราก็ต้องเตรียมข้อมูลเราก่อนนะครับ เมื่อเราคลิกตรงนี้ปุ๊บสิ่งที่ตามมาก็คือ 1 ด้านล่างนี่นะครับ จะมีหน้าผมโผล่ขึ้นมาแล้ว เพราะว่า เรา เป็นการเปิดกล้องนะครับ มันขึ้นอยู่กับเมนูตรงนี้ครับ ในเมนูฟังก์ชันเมนูในการใช้งานของเขานะครับ มันก็จะบอกว่าการใช้โปรแกรม Loom เนี่ยกระดิ่งก็คือให้มันมีเสียงเตือนเวลาที่มันจะ record นะครับ แล้วก็ตัว ช่องตัวนี้ครับให้เราเลือกว่าเราจะบันทึกหน้าจอโดยการเปิดกล้องไว้ด้วยไหม หรือว่าจะบันทึกหน้าจออย่างเดียว หรือว่าบันทึกในกล้องอย่างเดียว ไม่เอาหน้าจอ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ทีนี้เราจะเลือกแบบ full desktop ไหมบันทึกทั้ง desktop หรือบันทึกเฉพาะแอปพลิเคชัน หรือว่าซอฟต์แวร์ที่เราเปิดอยู่นะครับ มันใช้คำว่า current tab นะครับ เช่น เหมือนกับเราเปิด Google อยู่ 2-3 แท็บนะครับแท็บเราจะโชว์แท็บไหนก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะคล้ายๆกับโปรแกรม Zoom หรือโปรแกรมอะไรที่เราจะ share screen นะครับ ทีนี้ไอ้เส้นตัวนี้นะครับ มันก็จะบอกว่า ตอนนี้ข้างล่างนี้นะครับ ข้างล่างจะมีรูปไมโครโฟนกับกล้อง ความหมายของมันก็คือไมโครโฟน ถ้าเราติดตั้งไมโครโฟนหลายตัวในคอมพิวเตอร์ของเรา มันก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ไมค์ตัวไหน เช่นนะครับ ถ้าเราติดตั้ง headphone หรือว่า Small Talk เนี่ยนะครับ มันก็จะมีชื่อ headphone หรือว่า Small Talk ตัวนั้น หรือว่าไมค์ ต่างหากข้างนอกอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีชื่อนั้นมา เราก็สามารถ เลือกเอาไมค์ตัวนั้นได้ สังเกตว่าเมื่อกี้เนี่ยผมเลือกอันแรกมันไม่กระดิกเลยใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันเริ่มกระดิก แสดงว่าอันนี้ผมเริ่มใช้ไมค์ของเครื่องแล้ว นะครับอ่ะอีกตัวหนึ่งก็คือ ถ้าผมเลือกเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าเลือกตัวไหน ผมเลือกอ่ะเลือกตัวไหนก็ขยับละ ไม่ <laughs> เป็นไรนะครับ ก็สังเกตง่ายๆว่าถ้าเราเลือกไมค์มันถูกตัวอ๋อผมต่อทุกตัว ถ้าเลือกถูกตัวเนี่ยเส้นเสียงเราจะขยับเวลาที่เราพูดไหมครับ มันก็จะสั่นตามแรงที่เราพูดนะครับ ถ้ามันไม่ขยับหรือว่ามันนิ่งเลยแสดงว่า ไมโครโฟนเรามีปัญหา หรือ เราไม่ได้เปิดฟังก์ชันไมค์ในตัวฮาร์ดแวร์ของเรานะครับ ต้องไปที่การตั้งค่าของ Windows ก่อน หรือตั้งค่าของApple ก่อนนะครับ ถ้าใครใช้ iOS นะครับ ทีนี้ <coughs> ตัวไปนะครับก็คือตัว Camera นะครับ กล้องเนี่ย กล้องถ้าเราเป็นโน้ตบุ๊กมันก็จะมีตัวกล้องของโน้ตบุ๊กถูกไหมครับ แต่ถ้าใครใช้ PC อาจจะต้องซื้อเว็บแคมมาเพิ่มเติม มันก็จะมีชื่อของกล้องโผล่มาตรงนี้นะครับ ของผมมันจะมี Integrate Camera ก็คือกล้องของโน้ตบุ๊กครับ กับ Snap Camera Snap Camera ก็คือเป็นซอฟต์แวร์ที่ผมดาวน์โหลดมาติดตั้งเพื่อที่จะมีฟังก์ชันเสริม สังเกตว่าถ้าเป็น Camera ธรรมดา มันก็จะเหมือนกับมีหน้าจอเวลาเราคุยธรรมดาเนาะ แต่ถ้าเราใช้ Snap Camera เราสามารถใส่ฟังก์ชันเข้าไปได้ นะครับ ประมาณว่าถ้าใครใช้ Google Meet Google Meet มันก็จะให้ใส่หมวกได้นะ ใส่แว่นตาได้นะ ใส่หมวกใส่เคราหรือว่าเปลี่ยน background ได้อะไรประมาณนี้นะครับ Snap Camera ก็จะประมาณนั้นครับ โอเค เสร็จแล้วถ้าเรา ตรง Show Advanced บอกจะสุด โอเค Show Advanced เนี่ยนะครับ มันก็จะบอกว่า จะกลับกล้องไหมเผื่อว่าบางคนใช้แบบ iPad นะครับ หรือว่า <coughs> บางคนใช้แท็บเล็ตมันมีกล้องหน้ากล้องหลัง สามารถที่จะสลับกล้องได้นะครับ แล้วก็ใช้ ข้อมูลฟังก์ชันพวกนี้ต้องการจะโชว์อะไรไหมประมาณนี้นะครับ เราเลือกตามนี้ได้นะครับ แต่ปกติเราไม่ได้ตั้งค่าพวกนี้เท่าไหร่ครับ เราใช้แค่ข้างบนก็เพียงพอแล้ว เสร็จแล้วกด start นะครับ กด start เดี๋ยวผมแนะนำฝั่งทางนี้นิดหนึ่งนะครับข้างฝั่งซ้ายมือด้านล่างเนี่ย อันนี้เราลากไปวางตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ เราอยากให้เราไปยืนไปนั่ง ไปยืนพูดอยู่ตรงไหนใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะบอกว่าขนาดของ กล้อง ของไอคอนกล้องที่จะให้โชว์เล็กกลางใหญ่ประมาณนี้นะครับ หรืออันนี้ครับ <coughs> มันจะมีอยู่ 3 4 มีอยู่ 4 เมนูนะครับ อันนี้เลือก background ได้นะครับ มันก็จะเหมือนกับใครเคยใช้ Meet ใครเคยใช้ Zoom นะครับ ก็เลือก background ตัวนี้ได้ ว่าจะใช้อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือขนาดเนาะเล็กกลางใหญ่แล้วก็ background ครับ ทีนี้ตัวนี้เขาจะบอกว่าเป็นเหมือนกับซ่อนเมนู ซ่อนเมนูคือเมนูตรงนี้นะครับ เมนูตรงนี้เวลาที่เราสั่งมันทำงานแล้วมันจะมีเมนูนี้โผล่ขึ้นมาเราก็จะซ่อนไว้นะครับ ให้มันดูดีหน่อย แต่ตอนนี้ผมใช้ตัว Loom ที่เป็นซอฟต์แวร์มันก็จะมีเมนูอยู่ข้างๆนี่ครับ โอเคเนาะเมนูนี้มีอะไรบ้างก็มีปิดนะครับง่ายๆ นะครับ pause หยุดไว้หรือว่ารีซูมกลับมานะครับ start บันทึกเริ่มบันทึกพอเรากด start มันก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมให้เรา stop แล้วก็จะมีการจับเวลาให้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับจับเวลา แต่ว่าตัวซอฟต์แวร์ที่ผมเปิดตัวนี้ตัว Loom ตัวนี้ผมไม่ได้เอากล้องขึ้นมาให้มันโชว์โอเคนะครับ ถ้าเราอยากจะโชว์กล้องเราก็เลือกตัวนี้ขึ้นมาได้ ถ้าเราไม่เอากล้องก็ปิดกล้องตรงนี้ไปง่ายๆ แค่นี้ครับ โอเค หรือว่าเรามี กล้องตัวอื่นเราก็เลือกตัว Camera ได้ว่าเราเลือกตัวผมเลือกเป็น Snap Camera นะ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเปิด Snap Camera มา แต่เผอิญว่าผมยังไม่ได้ติดตั้งผมยังไม่ได้ตั้งค่าใน Snap Camera นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่าทำยังไงนะครับ เอาตรงนี้ก่อน ทีนี้ เมื่อเรากด Start ปุ๊บไม่ต้องตกใจ มันจะเริ่มนับถอยหลังก่อน 3 วินาทีนะครับ 3 2 1 แล้วก็ เริ่ม Record พอเริ่ม Record ปุ๊บจะมีเสียงดังคลิกดังติ๊กดังติ้งแล้วแต่นะครับ แล้วแต่โน้ตบุ๊กหรือว่า PC นะครับ จะมีสัญญาณปิ๊บหนึ่งครั้งเพื่อเตือนว่า เริ่มบันทึกแล้วนะครับ 3 2 1 ติ๊กบันทึกอะไรวันนี้นะครับ แล้วก็ตัวเลขนี้ก็จะขยับไป แล้วก็ run ขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมพูดมา 9 นาทีแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่ะทีนี้ ก็จะมีเมนูพวกนี้นะครับ ถ้าเราเอาเมาส์ขยับออกจากมัน มันก็จะเหลือแค่ตัวนาฬิกากับเครื่องหมาย นะครับ ตัวนาฬิกากับตัวปิดประมาณนี้นะครับแล้วก็มีอะไรบ้างที่เราสามารถใช้งานได้นะครับ ก็จะมี draw เอาไว้สำหรับเนี่ยครับวาดรูปนะครับ เหมือนกับแคปหน้าจอนี้ไว้แล้วก็วาดรูปอย่างเงี้ยครับ โอเคไหมครับ ถ้าเราไม่เอาก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรกับมันครับ อ่ะ <coughs> จะออกยังไงกด escape ครับ กด escape ได้ อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราเปิด PowerPoint อยู่เนาะ เรากำลังอธิบายในสไลด์อยู่ เราจะ กำลังจะเน้นว่าตรงนี้นะครับ ให้ดูตรงนี้นะ เราก็มาเลือกนี่ครับ เลือก draw นี่นะ แล้วก็เลือกสีครับ ให้ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ หรือว่าเครื่องหมายถูก เครื่องหมายผิดอะไรเงี้ย เราเขียนหน้าจอได้ ถ้าใครมีโน้ตบุ๊กที่มันเป็น touchpad นะครับ ที่เขียนได้ก็จะสะดวกขึ้นนะโอเค ถ้าเราต้องการจะหยุดชั่วคราวให้กดปุ่ม pause นะครับ แล้วจะกลับมาอีกครั้งก็จะมีปุ่ม play อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะหยุด ก็กด stop ถ้ากด stop นี่คือปิดโปรแกรมไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะ record ให้เท่านั้นเลย นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีตัว trim ตัวตัดวิดีโอให้ตอนท้ายนะครับ ซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมหยุดไปแล้วมันจะโชว์ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ท้ายๆแล้วกัน โอเค ทีนี้ก่อนจะไปตรงนั้น อันนี้ผมไม่ได้ใช้ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะย่อนิดหนึ่ง ผมให้ดูว่า Snap Camera คือตัวไหนนะครับ คือตัวนี้นะครับ เนี่ยดาวน์โหลดมาเลยครับ search จาก Google เลยว่า Snap Camera นะครับ <coughs> เข้าไปตัวนี้นะ เป็นรูปนะครับ เป็นรูปนี้แหละ ชื่อว่า Snap Camera นะครับ ผมติดตั้งแล้ว อ่ะ เดี๋ยว ลองเปิดให้ดูว่า <coughs> ติดตั้ง Snap Camera มันต่างกันยังไง นะครับ ผมเอาตัวนี้มา โอเคบอกว่าต้องการอัปเดตไหมยังครับ เอาที่มีก่อน มันก็จะเหมือนกับเนี่ยครับ ก็จะมีกล้องให้ดู แล้วก็จะมีตัวอย่างว่าเฮ้ยถ้าเราเลือกนี้นะ มี delay นิดนึงนะครับ เพราะว่า พอดีผมใช้อยู่ 3 โปรแกรมอ่ะ มันก็จะเหมือนว่า เนี่ยครับ เป็นเอฟเฟกของกล้องนะครับ ชอบสวยชอบหล่อชอบแบบไหน หรือว่าชอบสไตล์อะไรนะครับ สามารถเลือกตัวนี้ได้นะครับอย่างเช่นผมอ่ะ ถ้าผมเอาตัวนี้นะ เวลากล้องที่มันโชว์นะครับ ผมกลับมาดูตรงนี้อ่ะเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะโชว์แบบนี้ขึ้นมาครับ ชอบแบบนี้ไหม นะครับจะบางคนชอบอวตารประมาณนี้นะครับ หรือมันก็จะมีตัวเลือกหลายๆตัวครับ เราสามารถที่จะเลื่อนลงมาเล่นตรงนี้ได้ครับ เช่นอันนี้อาจจะเป็นแนว <coughs> เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย นะครับ เราสามารถ search ได้นะครับ เราสามารถ search ได้ว่าจะเอาแบบใส่หมวกใส่แว่นตาหรือแบบ อย่างนี้ครับ ถ้ามันเข้าฤดูหนาวนะครับ โดยเฉพาะครูที่จะเอาไปสอนนักเรียนอย่างเงี้ยครับ ก็จะ เอาแปลกๆมาหน่อยอย่างเงี้ยครับ ฟุ้งฟิ้งอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเป็นแบบเอเลี่ยนอย่างเงี้ยนะครับ ได้หมดนะครับ หรือว่าจะถ้ามันเข้าหน้าฝนหน้าหนาว หรือว่าจะเป็นเนี่ยมนุษย์ต่างดาวอยากมีหมวกแบบเก๋ๆอย่างเงี้ยครับ โอเคไหมครับ เนี่ยครับ ก็จะมีตัวอย่างให้ดู ถ้าเราเอาตัวนี้ปุ๊บนะครับ เลือกฟังก์ชันนี่แหละ ก็กดตรงนี้ครับ <coughs> นะครับ ก็กดแล้วกดดาวน์โหลดมาไว้นะครับ กดดาวน์โหลดไว้แล้วก็สั่งให้มันทำงานตรงนี้แหละครับ แล้วเราก็เปิด Snap Camera นี้ไว้ นะครับ เสร็จแล้วคือเปิดค้างไว้เลยครับ เปิดค้างไว้เลย แล้วก็มันก็จะมาโผล่ตรงนี้เห็นไหมครับ พอเราปิดไม่ต้องห่วงกับตรงนั้นครับ เพราะตรงนั้นเราปิดอยู่แล้วเนาะ พอเราเปิดหน้าต่างที่เราจะใช้สอนเนี่ย Snap Camera ก็ยังอยู่กับเราตลอดนะครับ ว่าเราจะขยับอะไรยังไงไปไหนนะครับ โอเค เสร็จแล้วกด ตรงนี้นะครับ ผมเสร็จแล้วนะ ผมก็จะออกไปก่อนเพราะว่า ผมใช้โปรแกรมอีกตัวหนึ่งบันทึกซึ่งไม่ได้เปิดกล้องนะครับ ไม่ได้เปิดกล้อง อันนี้ก็ไม่จำเป็นครับ ก็ปิดไปก่อนก็ได้ โอเค เสร็จแล้วครับ <coughs> ทีนี้ที่เหลือคือ เมื่อเรา ทำการบันทึกเสร็จนะครับ พอกดเสร็จปุ๊บ มันก็จะเปิดตัวนี้ขึ้นมาครับ ผม <coughs> ขอใช้ตัวนี้นะ มันก็จะเปิดไฟล์ขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ เนี่ยครับ โอเคนะครับ มันก็จะเด้งไฟล์ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วมันก็จะบอกว่า เฮ้ย เราสามารถแชร์ได้นะ โดยการ Copy ตรงนี้ครับ หรือว่าคลิกตรงนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็บอก Copy link หรือว่าแชร์ กดแชร์ไปที่ไหนครับ แชร์ไปที่อีเมล แชร์ไปที่โซเชียลนะครับ โซเชียลมีอะไร มี Facebook มี Twitter มี LinkedIn นะครับ หรือว่าจะเอาไปที่ตัวไหนก็ได้นะครับ หรือก๊อปแค่ลิงก์ไปก็ได้ครับก๊อปแค่ลิงก์ไป หรือดาวน์โหลดลงมาที่เครื่องอะไรก็ได้ครับ ดาวน์โหลดลงมาก็ได้นะครับ ลบทิ้งก็ได้ โอเค เปลี่ยนชื่อได้นะครับ เปลี่ยนชื่อได้ อ่ะ เดี๋ยว ตรงนี้มันจะบอกว่าให้เรากดดูซิว่าเสียงเราใช้ได้ไหมมันสะดุดหรือว่าจะตัดตรงไหนไหมนะครับ กด play ได้เร่งความเร็วได้ถึง 1.7 ถึง 2x นะครับ แล้วบอกระยะเวลา ตรงนี้คือจะบอกว่าถ้าคุณต้องการตัดตรงไหนคุณเลือก trim video นี่ครับ เลือก trim video เช่น ผมเปิดตรงนี้ดูนะครับ โอเค ผมอยากจะตัดผมก็กด trim เนี่ยนะครับ พอกด trim ปุ๊บ มันก็จะบอกว่า เนี่ยครับ เราต้องการจะตัดจากไหนถึงไหนครับ เลือกได้เลย นะครับ จะเอาตรงไหนออก จะเอาตรงไหนไว้นะครับ แต่ก็ระวังนะครับว่าตัดถูกหรือตัดผิดนะครับทำผิดก็ไม่เป็นไรครับ ก็ undo ครับ ไม่มีปัญหานะครับ undo ได้ โอเคนะครับ ถ้าเราไม่ตัดล่ะ ไม่ตัดก็ไม่เป็นไรครับ โอเคนะครับ เนี่ยมันบอกว่าจะตัดช่องนี้นะ ตั้งแต่เวลานี้ถึงเวลานี้นะ ถ้าเราเลือกนี้ปุ๊บก็กด delete เลยครับ ถ้าจะตัดนะครับ เนี่ย จะตัดช่วงไหนถึงช่วงไหนเลือกได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ตัด ไม่ต้องทำอะไรครับ โอเคนะครับ <coughs> อ่ะ ทีนี้ เสร็จแล้วถ้าเราไม่ตัดก็ cancel นะครับโทษทีลืมบอกไป ทีนี้ตรงนี้มีอะไรบ้างอันนี้คือ thumbnail นะครับเหมือนกับว่าใส่รูปภาพเหมือนหน้าปกครับ ใส่ปก cover ไว้นะครับ ปรับแต่งวิดีโอนะครับ มันปรับแต่งอะไรได้ไม่เยอะนะครับ เราสามารถที่จะเอาไปเข้าโปรแกรมพวก โปรแกรมตัดต่อวิดีโอ เช่นตัว Video Editor ของ Windows นะครับ ก็มีอยู่สามารถใช้ตัวนั้นได้เลยนะครับ ถ้าไม่ตัดแต่งก็เอาตรงนี้ทั้งดุนเลยครับ ก็ไม่เป็นไรครับอ่ะทีนี้ต้องการจะเปลี่ยนชื่อ ก็ใส่ตรงนี้เลยครับ คลิกตรงนี้ครับข้างล่างเนี่ย นี่คือชื่อของเขาครับ ชื่อของแอปของคลิปนี้โทษที เราคลิกแล้วก็อยากจะเปลี่ยนชื่อแล้วก็พิมพ์ได้เลยครับพิมพ์เข้าไปลบอันเก่าทิ้งแล้วพิมพ์อันใหม่ได้เลย อันนี้ผมพอดีจะใช้งานอยู่แล้วนะครับ ไม่ลบเนาะ นะครับ มันก็จะบอกว่าคลิปนี้เริ่มสร้างเมื่อไหร่นะครับ ใครเป็นคนสร้างเห็นไหมครับ มันมาจาก Account Google ของผมเลย นะครับ ก็แค่นี้เราก็จะได้คลิปที่เราจะไปใช้ ส่วนการใช้งานถ้าจะเอาขึ้น YouTube ก็อาจจะต้องดาวน์โหลดครับ <coughs> เพราะว่ามัน ผมไม่เห็นฟังก์ชันที่ขึ้น YouTube นะครับ เมื่อกี้นี้ถ้าบอกว่าโซเชียลนี่มันไม่มี YouTube นะครับแล้วก็มีแค่ การก๊อปนะครับ ดาวน์โหลดดีกว่าครับโอเคดาวน์โหลดตัวนี้ไปนะครับคลิกดาวน์โหลดเลย ดาวน์โหลดมาแล้วก็อัพขึ้น YouTube แค่นี้เองครับก็เสร็จแล้วนะครับหรือไม่ก็ลองก๊อปเป็นลิงก์นะครับใน YouTube ถ้าเป็น YouTube Studio น่าจะมีลิงก์ให้ไปนะครับแต่มันจะติดเรื่องของสิทธิ์ในการเข้าถึงไฟล์นะครับที่ชัวร์ที่สุดคือดาวน์โหลดลงมาในเครื่องมันก็จะเป็นไฟล์ MP4 ครับแล้วก็อัพขึ้นไปใหม่ นะครับเท่านี้เราก็ จะได้คลิปวิดีโอของเราแล้วต้องการจะแชร์ให้เพื่อนไม่ยากนะครับ Copy ลิงก์ไปเลยแล้วก็ส่งลิงก์นี้ให้เพื่อนได้ทันทีนะครับก็ไม่ต้องอนุญาตสิทธิ์ครับเพราะว่าในลิงก์เนี่ยมันทำการอนุญาตอยู่แล้วนะครับเราสามารถเนี่ยครับมันบอกว่า มันเป็น privacy setting นะครับก็คือใครก็ตามที่มีลิงก์เนี่ยสามารถที่จะดูได้นะครับเราเปลี่ยนสิทธิ์ตรงนี้ได้ครับว่าอย่างเช่นของผมใช้เมลขององค์กรมันก็จะบอกว่าเฉพาะภายในองค์กรของเราเท่านั้นนะที่เห็นได้ เห็นไหมครับหรือว่าเฉพาะคนที่เราระบุเท่านั้นนะถึงจะเห็นได้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วครับผมสำหรับการทำคลิปวิดีโอก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน อีก ตัวหนึ่งนะครับที่จะทำในคลิปต่อไปก็คือตัวเมื่อกี้ที่ผมใช้ในการซูมหน้าจอนะครับ control ต่างๆเนี่ยผมใช้ซอฟต์แวร์ที่ว่า Zoom It นะครับเดี๋ยวค่อย ติดตามดูในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ครับอ๋อยังไม่ได้ใช้ฟังก์ชันนี้ให้ดูเลย โอเคครับผม สวัสดีครับ